สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้คุณได้ปี สองพันสิบเก้าตัวเดียวโฉมเดียวกับที่โรงงาน
จ้ะ ค่ะ
หรือโฉมเดียวกับในโชว์รูม
ค่ะถูกต้อง
นะคะตัวนี้เลยนะลูกค้าค่ะ
โฉมเดียวกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มะเหมียว
สวัสดีค่ะน้องนุ้ย
สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับจะเป็นคันแรกจะเป็น
หืม
Toyota
อ่ะ
Yaris
ไปนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูยาริสก่อนละกันอ่ะ
นะ อ่ะมาดูยาริสกันก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวนี้นะคะที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนุ้ย เป็นชุดแต่งรอบคันจากป้ายแดงเลยนะคะ
ใช่เนาะ
ขอแต่งด้วยขอบลิ้นสีแดงสวยงามมากนะคะเครื่องพันสองคันนี้ปี
ใช่
สองพันสิบเก้า
ใช่ค่ะลูกค้าคันนี้เนาะเป็น
รถปีเดียว
Yaris Ativ นะก็คือเป็น
ค่ะ
Yaris ที่เป็น สี่ ประตู
ค่ะ
รุ่นนี้จะมี สอง รุ่นก็คือจะเป็นแฮชแบ็กกับเป็นเอทีฟ
ค่ะ เอที
นะคะก็คือตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะปี สองพันสิบเก้า
จ้ะ
ราคาที่เราจะเปิดในวันนี้เป็นราคาที่งดต่อเลยพี่เหมียว
ไม่ให้ต่อต่อไม่ได้ค่ะ
ไม่ต่อเลยเป็นราคาพิเศษจริงๆ
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
แปดหมื่นเก้าพันบาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้คุณได้ปี สองพันสิบเก้าตัวเดียวโฉมเดียวกับที่โรงงาน
จ้ะ ค่ะ
หรือโฉมเดียวกับในโชว์รูมนะคะตัวนี้เลยนะลูกค้าค่ะ
ค่ะถูกต้อง โฉมเดียวกันเลยต้อง
อ่ะมาดูโฉมหน้ากันเลยดีกว่าพี่เหมียวจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
อ่ะฮะ อันนี้ของเราจะได้ชุดแต่ง for for อะไรนะ FORTEZZA อะไรเนี่ยค่ะ
อ่ะจะได้ชุดแต่งของเขาด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะ
นะ อือหือ นะคะ อันนี้ชุดแต่งนะคะ รอบคันเป็นจากป้ายแดงจริงๆนะคะ คันนี้กันจังหน้าไฟตัดหมอก ไฟทุกอย่างเดิมหมด
ไฟหน้าเขาทุกอย่างใหม่และเดิมแบบยังเอี่ยมนะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง ยางยังสามารถใช้ได้อยู่เห็นไหมคะ ดูจากกล้องเนี่ย จะเห็นดอกยางโผล่ขึ้นมาเลยนะ อ่า คันนี้จะเป็นแม็กขอบสิบห้านะคะแม็กนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เอ่อ
ไม่ใช่ล้อกระทะ
ไม่ใช่ล้อกระทะ อ่า นะคะ
เนาะแล้วดูนะตัวนี้
ส่วนด้านข้าง เนี่ยเห็นไหม
ใช่
ชุดแต่งของเขา
เขาจะเล่นลวดลายชุดแต่งเลยไง
อืม
คือไม่ได้ไปติดเองนะ
มาค่ะ เดี๋ยวมาเชิญดูกันด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตเหมือนกันนะคะ
ใช
สปอยเลอร์แนบกับฝากระโปรงหลังนะคะ
่
มีไฟเบรกทำให้การเบรกหรือว่าอะไรพวกนี้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น เซ็นเซอร์ด้านหลังจะมีสองจุดนะคะ เห็นไหมคะ ชุดแต่งของเขาเนี่ยค่ะ โลโก้ของเขาเลย สวยงามมาก
ถูกต้องนะคะตัวนี้เนาะ
Yaris Ativ อันนี้จะเป็นตัว E นะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะผ่อนต่อเดือนอยู่แค่ประมาณหกเอ่อ เจ็ดพันเท่านั้น เจ็ดพัน
อืม
เจ็ดพันแปด
นะคะ
ส่วนด้านหลังนี่จะมีถาดท้ายมาจากป้ายแดงให้เรียบร้อย
ครบเลยลูกค้าคันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะไม่ต้องซื้ออะไรอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเลย
นี่ นะคะ ทุกอย่างครบ อืม
เพราะคันนี้
ถาดท้ายมีหมด
แถบท้ายมีแล้วเรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันมีแล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับสปอยเลอร์อีก
อืม ค่ะ
ลูกค้าขาสปอยเลอร์ชุดแต่งเขาเนี่ยก็ประมาณ สองสาม หมื่นแล้วนะเพราะว่าเขาแต่งในโรงงานนะคะแต่งศูนย์เลยเนาะเนี่ยสปอยเลอร์เขาเป็นแบบยกนะคะลูกค้าแล้วก็มีไฟ
ค่ะ จ้ะ
เบรกดวงที่สามตรงนี้นะ
ค่ะ
เนาะพี่เหมียวต้องบอกว่าเนี่ยโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิม
ค่ะ
นะคะตัวนี้เป็นตัวเก๋งนะสี่ประตูเป็น Yaris Ativ นะคะลูกค้าไม่ใช่ทรงแฮชแบ็กนะ
จ้ะ ถูกต้อง
อ่าไฟของเขาก็คือไฟเดิมๆเลยด้านท้ายด้านหน้า
อืม อือฮึ ค่ะ
ไม่มีชนแน่นอนลูกค้า
ถูกต้องไม่มีชนแล้วไปเปลี่ยนใหม่ไม่มีแน่นอน
ใช่อ่ะพี่เหมียว
งั้นเดี๋ยวเราจะพามาดู
ด้านในกันนิดนึง
ด้านในกันนิดนึงนะคะ
นะมาดูด้านในกันเลย
คอนโซลหน้าเป็นยังไงนุ้ย
ภายในแน่ คอนโซลนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นแอร์แบ็กคู่แล้วนะคะคอนโซลใหม่เอี่ยมมากพี่เหมียว
จ้ะ อ่า
แล้วโฉมเขาเนี่ยนะคอนโซลด้านหน้าจะค่อนข้างสูง
อือหือ
นะคะแต่เบาะเนี่ยมันสามารถปรับได้
นี่นะคะเห็นไหม
เนาะอาจจะปรับขึ้นปรับลงนะคะให้เหมาะกับสรีระที่เรานั่งนะคะ
อือหือ ค่ะ
แล้ววิทยุของเขาเป็นวิทยุแบบ built-in
อ่า built-in เข้าไปเลยเห็นไหมมันไม่ใช่แบบเอนี่ออกมา
พี่มะเหมียว ใช่ถูกต้อง อ่านะคะ
มัน built-in เรียบไปเลย
แล้วแอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เห็นไหมคะสัมผัส
นะคะตัวนี้เป็นระบบสัมผัสระบบดิจิตอลเลย
ไม่ใช่ปุ่มเนาะ ไม่ใช่ไม่มีปุ่มหมุนอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ไม่
คือตัวใหม่แล้วพี่เหมียวมันก็ต้องหรูขึ้นดูดีขึ้น perfect ขึ้น
ไม่ไฮโซไม่หรูหราอันนี้แบบ ใช่ นะคะ เหมือนพวก เอส แอล เค พวกเนี้ยจะเป็นเหมือนกันเลยเห็นไหมปุ่มเหมือนกันนะคะอ่า
นี่ เป็นไงช่างเปรียบเทียบ
ไฮโซมาก
นะจ๊ะนะคะแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเอ่อพวงมาลัย multifunction
ถูกต้องนี่นะคะ
ตัวนี้นะคะสามารถบลูทูธได้ปรับเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนิ้วโป้งของเราแค่นิ้วเดียวแล้วเบาะเขาเนี่ยก็เป็นเอ่อหนังดำ
นี่ตรงนี้ ใช่ อืม
ขลิบแดงตะเข็บแดงลูกค้าขาทำให้มันบ่งบอกว่าคือมันดีไซน์สปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วเป็นเบาะหนังเรียบกริบนะลูกค้าไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเลยเกียร์กับช่องเก็บของลูกค้าสะอาดมากๆเรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยนะ
จ้ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มีอะไรอีกไหมคะ เพิ่มเติมอ่ะค่ะ
ไม่มีแล้วพี่เหมียวก็ยังไงก็ฝากวันนี้วันสุดท้ายแล้วกันเนาะรีบโอนจองสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนุ้ยกับพี่มะเหมียวขอฝากไว้ทั้งสองคัน
ฝากเบอร์ไว้อีกที
ฝากเบอร์อีกรอบหนึ่งศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามติดต่อนุ้ยค่ะ
จ้ะ